ดูก่อนพาหิยะ เมื่อเธอเห็นก็สักแต่ว่าเห็น เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพาทำเข้าสภาวะเห็นก็สักแต่ว่าเห็นนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่พระอรหันต์นะ แต่ผมรู้ว่าสภาวะที่เรามีสติรู้อยู่นะ แต่ไม่มีความคิดฟุ้งซ่านเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ ให้ทุกคนทำตามนะครับ ลองกำมือแน่นๆแบบนี้นะ แน่นๆเลยนะ แน่นๆสุดๆนะครับ ตั้งใจกำนะ แล้วปล่อยออกนะครับ ต่อมาลองกำข้างนี้แน่นๆนะ อีกสักพักหนึ่งนะ อ่ะแล้วปล่อยออก สังเกตความคิดหายไปแล้วนะครับ ความคิดฟุ้งซ่านหายไปแล้ว เพราะเมื่อกี้เราไปโฟกัสที่มือถูกไหมครับ ทีนี้ให้ทุกท่านทรงสภาวะนี้ไว้อยู่นะ ความคิดฟุ้งซ่านหายไปนะ ความคิดหายไป แต่มีความรู้อยู่นะ รู้ตัวอยู่นะครับ ทีนี้ลองให้อยู่แบบนี้และไม่คิดนะ ลองดูนะครับ นี่คืออะไรครับ ห้ามคิดนะ นี่คืออะไร เมื่อไม่คิดฟุ้งซ่านไม่คิดปรุงแต่งมันก็เป็นแค่มือถูกไหมครับ ใจรู้อยู่ว่าเป็นมือนะ แต่ไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้คิดอะไรนะครับ ต่อมาเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ อันนี้ให้คิดได้นะ นี่คืออะไรครับ นี่คืออะไร เห็นไหมครับ มันมีคำขึ้นมาในหัวนะ มีคำว่ามาริโอหรือเกมมาริโอขึ้นมานะครับ เนี่ยแหละคือความคิดฟุ้งซ่านความคิดปรุงแต่งนะครับ นำให้เกิดอารมณ์ต่อไปครับ